คำสาปของวัดสุทัศน์ถือเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าลึกลับที่มีความสัมพันธ์กับการสร้างหรือบูรณะวัดสุทัศน์ราชวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในกลางกรุงเทพมหานคร เป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาและประวัติศาสตร์ของไทย วัดสุทัศน์สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 และมีชื่อเสียงในด้านการเป็นสถานที่ที่มีพระบรมสารีริกธาตุประดิษฐานอยู่ คำสาปนี้มีการเล่าขานกันมาว่าหากมีใครทำการก่อสร้างหรือบูรณะวัดสุทัศน์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากพระสงฆ์หรือการละเมิดข้อกำหนดที่เกี่ยวข้องกับการทำงานในวัดนั้นจะต้องเผชิญกับเหตุการณ์อันไม่คาดฝันและอุบัติเหตุร้ายแรงที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขา ทั้งนี้เชื่อกันว่าเป็นการลงโทษจากการไม่เคารพศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้และการฝ่าฝืนกฎระเบียบทางศาสนา ซึ่งถือว่าเป็นการขัดต่อศีลธรรมและความเคารพต่อพระพุทธศาสนา หลายคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบูรณะวัดสุทัศน์ในช่วงต่างๆของประวัติศาสตร์ได้รายงานว่าได้ประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน เช่นอุบัติเหตุร้ายแรงหรือความเจ็บป่วยที่ไม่มีสาเหตุ หรือแม้กระทั่งการสูญเสียชีวิตในระหว่างการทำงาน ซึ่งทำให้คำสาปของวัดสุทัศน์ถูกยกให้เป็นเรื่องเล่าที่หลายคนยังคงเชื่อมโยงและระมัดระวังในการทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวัดนี้